กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม อ่ะ ฮานอยเนาะ วันนี้นะฮานอยก็มีมาฝากเหมือนเดิมนะครับ อาจจะช้านิดหนึ่ง <laughs> ต้องขออภัย เมื่อวานนี้ทำผมเจ็บแสบอีกแล้วนะครับ ศูนย์อีกแล้วนะครับ ศูนย์อีกแล้ว <laughs> ออกใกล้เคียงกันหมดเลยนะ 84 482 ผมจับ 487 ออก 482 อะไรเนี่ย สามตัว 814 เอาเข้าไป ชุดวัดใจ 97 98 ออก 96 นะ 76 ออก มีแต่ 87 ทำเจ็บแสบนะครับ เมื่อวานใกล้เคียงเนาะ มารางวัลใกล้เคียงหมดเลยนะ ตัวเจาะผมหลุดนะเมื่อวาน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุดเนี่ยนะ วันนี้มาดูกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ วันนี้ผมให้เด่นที่ 2 3 5 6 นะครับ ผมเน้น อันนี้ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ผมให้เด่นไปที่ 2 3 5 6 เน้นวิ่งรูดที่ 2 กับ 3 นะครับ เน้นถ้าจะวิ่งรูดก็คือ 2 กับ 3 เน้นวิ่งรูด 2 กับ 3 ตัวนี้จับคู่เข้ากับ 25 26 35 36 แล้วก็ 24 34 20 30 นะครับ เน้นตรงนี้ แล้วก็มีตัวกันตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ 23 เผื่อผมไม่จับ บางคนอาจจะไม่ ถ้าไม่ได้วิ่งรูดก็คือไม่ได้จับนะครับ ก็ให้จับ 23 ไว้ด้วยนะครับ 23 25 26 35 36 24 34 20 30 แล้วก็จับ 23 ไว้ด้วยก็จะเป็น 9 ชุดนะครับ 9 ชุดนี้ ส่วน 4 ชุดวัดใจผมวัดไปที่ 25 26 แล้วก็ 35 36 นะครับ 4 ชุดนี้น่าจะมีมาแน่ๆ 1 ตัวนะครับ 25 26 แต่ไม่รู้รอบไหน มันอาจจะมาตั้งแต่เฉพาะกิจเป็นไปได้นะ เพราะว่า 23 รู้สึกว่าจะเด่นหลายรอบเหมือนกันนะครับ วันนี้ 23 น่าลุ้น น่าลุ้น 25 26 35 36 นะครับ ส่วน 3 ตัว 3 ตัววันนี้ขอเอาคืน 425 425 แล้วก็ 230 นะครับ 230 ตัวหนึ่งนะ อาจจะออก 023 หรือ 320 ก็ยังอยู่ในนี้นะครับ จับไปที่ 230 นะ แล้วก็ 425 อย่าลืม 23 ตัวกันอยู่ข้างล่างนี้นะครับนะ ตัวเน้น 4 ชุดนี้ จาก 8 ชุด 9 ชุดตรงนี้ด้วยก็เป็น 4 ชุดเน้นตรงนี้นะครับ โอเค ปังๆ กันทุกคนนะครับ ส่วนลาวพัฒนาผมลงไปเรียบร้อย ถ้าใครยังไม่ได้ดู เข้าไปติดตามได้นะครับ ที่ไลฟ์ ช่องไลฟ์สดเนาะ ผมก็ไลฟ์สดลงเมื่อเช้านะครับผม วันนี้นะ ช่วงเอาคืนนะ ศูนย์ มื้อนี้ศูนย์ <laughs> เอาคืนนะ ขอให้ปังกันทุกรอบนะครับผม โชคดีกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ